ไหนๆก็พูดเรื่องการค้าขายแล้วนะครับมาดูภาพรวมของประเทศกันสักหน่อยเรื่องของกำลังซื้อในประเทศตอนนี้ยังคงเปราะบางนะครับจากปัญหาหนี้ครัวเรือนที่อยู่ในระดับสูงก็ไปส่งผลต่อการบริโภคสินค้าชะลอตัวลงเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่ำสุดในรอบ ห้า เดือนครับ โดยค่าดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนพฤษภาคมอยู่ในระดับ แปดสิบแปดจุดห้า ลดลงจากเดือนก่อนหน้านี้ เก้าสิบจุดสาม นะครับแล้วก็หากเทียบกับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ระดับ แปดสิบแปดจุดแปด ทำให้ค่าดัชนีเดือนพฤษภาคมนั้นต่ำสุดในรอบ ห้า เดือน โดยเป็นการปรับตัวลดลงทั้งหมดนะครับ ทั้งยอดการขายโดยรวม ยอดคำสั่งซื้อโดยรวม ปริมาณการผลิต ต้นทุนการประกอบการ แล้วก็ผลประกอบการ ขณะที่ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่ปรับตัวสูงขึ้นได้ส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตรวมถึงอัตราค่าระวางเรือที่เพิ่มสูงขึ้นจากปัญหาการขาดแคลนเรือขนส่งสินค้าและตู้คอนเทนเนอร์ที่หมุนเวียนไม่ทัน เนื่องจากระยะการขนส่งที่นานขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากปัญหาเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ ตลอดจนผู้ประกอบการยังได้รับผลกระทบจากสินค้าราคาถูกจากต่างประเทศ ที่เข้ามาแข่งขันในประเทศไทยและอาเซียนมากขึ้น ทำให้สินค้าไทยแข่งขันได้ยาก รวมถึงสภาพอากาศที่แปรปรวนจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ ส่งผลกระทบต่อสินค้าเกษตรครับ ส่วนขณะที่ดัชนีคาดการณ์ สาม เดือนข้างหน้าอยู่ในระดับ เก้าสิบห้าจุดเจ็ด ปรับตัวลดลงจาก เก้าสิบแปดจุดสาม ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลาง ที่ทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกผันผวน และเกิดความล่าช้าในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ รวมถึงสงครามระหว่างสหรัฐ แล้วก็จีนรอบใหม่ที่มีแนวโน้มจะรุนแรงขึ้น ขณะเดียวกันผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ยังมีความกังวลต่อนโยบายการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วประเทศ แต่หม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่ท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยท่านเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจไทยยังมีปัจจัยบวกจากการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงรัฐบาลยังมีการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นมาตรการนะครับ ทั้งการยกเว้นวีซ่าและการกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองรอง อันนี้จะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจไทยในช่วงที่เหลือของปีครับ ก็ถือว่ายังมีข่าวดีอยู่นะ
ครับ
อ่า